สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ ETDA กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยศูนย์คาดการณ์อนาคต จับมือกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ เอ็น ไอ เอ และบริษัท ทริส คอร์ปอเรชั่น จำกัด เปิดตัวหลักสูตร Future Readiness for Executive Network หรือ FuEx เสริมศักยภาพและวิสัยทัศน์ผู้นำยุคใหม่ ผู้บริหารหรือผู้นำองค์กรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ให้พร้อมเปลี่ยนผ่านองค์กรสู่ความพร้อมในอนาคตดิจิทัลแบบมืออาชีพ โดยหลักสูตรนี้จะเป็นการพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการคาดการณ์อนาคตตัวจริง จากองค์กรชั้นนำระดับประเทศ อัดแน่นด้วย Knowledge แล้วก็จัดเต็มด้วย Foresight Tool และหลากหลายกลยุทธ์เพื่อการก้าวนำอนาคตได้อย่างตรงจุด พร้อมโอกาสสร้างความแข็งแกร่งไปกับ Networking ที่รวมหลากหลายผู้นำองค์กร พร้อมการวัดระดับความพร้อมด้านดิจิทัลขององค์กรแบบ Exclusive ครั้งแรกของไทยด้วย
เริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเราทำเรื่องของการทำคาดการณ์อนาคตเนี่ยหรือศูนย์ Foresight Center เนี่ยมาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับแล้วเราก็ร่วมมือกับทั้งพันธมิตรต่างๆ อย่างเช่น เอ็น ไอ เอ นะครับ Future Tales Lab นะครับมหาลัยธรรมศาสตร์นี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นกันทำกันมาเป็นเป็นลักษณะการทำวิชาการนะครับแล้วเราก็เห็นชัดเจนถึงสัญญาณการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ ETDA เนี่ยเป็นเป็นคนที่ผลักดันอยู่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆที่เป็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับแล้วความพร้อมของพวกเราเองนะครับที่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะพร้อม ในเวทีโลกเราอาจจะพร้อมน้อยกว่าต่างประเทศสักนิดนึงนะครับจนทำให้เราเห็นว่าตอนนี้หลายๆอย่างของประเทศไทยมันเริ่มชะลอตัวลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการต้องมาพัฒนาในมุมมองของคนนะครับเรื่องของความพร้อมด้านองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับที่จะทำให้ทัดเทียมกับเทคโนโลยีนะครับซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราพูดกันตลอดว่าเอ้ยเราจะทำทำดิจิตอลทำนวัตกรรมกันเราก็เน้นไปที่เรื่องของการดูเรื่องเทคโนโลยีเป็นหลักแต่สุดท้ายนะครับเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจริงๆเขาแวดล้อมตัวเราอยู่ทุกวันแล้วนะครับแต่ตัวเราเองต่างหากที่จำเป็นเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นมานั้นองค์กรก็เช่นกันนะครับโดยเฉพาะองค์กรในระดับที่เป็นองค์กรระดับประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยจริงๆต้องเป็นกลุ่มที่เป็นผู้นำนะครับหรือว่าเป็น change maker เพื่อทำให้องค์กรต่างๆที่จะเข้ามาในเครือข่ายในอนาคตเนี่ยนะครับเขามีเรื่องของ skill ในด้านการพัฒนาอนาคตไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เราคิดว่าหลักสูตรที่มาที่ไปเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะสร้างหนึ่ง community นะครับเพื่อให้องค์กรโดยเฉพาะองค์กรผู้นำระดับประเทศเนี่ยนะครับมีความสามารถที่จะรับมือกับอนาคตได้นะครับเรื่องดิจิทัลเรื่องเทคโนโลยีนี่เป็นเป็นสิ่งที่ตามมานะครับอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเรามองว่านอกจากเป็นองค์กรระดับประเทศแล้วไม่พอ คนที่เป็นผู้นำในองค์กรนั้นนะครับเขาก็ต้องยกระดับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ mindset หรือความพร้อมด้าน skill ต่างๆนะครับที่จะไปบริหารองค์กรเหล่านั้นได้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเรามั่นใจนะครับว่า หลักสูตรนี้นะครับจะสร้างนอกจาก community แล้วเนี่ยเรายังสร้างผู้นำนะครับที่จะขยายตัวต่อไปในทุกภาคส่วนนะครับปีนี้เราเริ่มต้นจากภาครัฐภาคเอกชนขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวปีหน้าอาจจะเริ่มกระจายไปถึงระดับ เอส เอ็ม อี นะครับที่จริงๆก็ต้องมีความพร้อมต่ออนาคตที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันครับครับ ก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับตั้งแต่วันก่อนที่เราจะมาแถลงข่าวเปิดตัวหลักสูตรใหญ่ตอนนี้นะครับก็มี list ที่ เริ่มเข้ามาติดต่อแล้วก็เห็นความสำคัญของหลักสูตรค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อย่างไรก็ดีอย่างที่บอกครับ seating เนี่ยเราก็มีจำกัดอยู่ด้วยด้วย ประมาณสักสิบ สิบห้าถึงไม่แน่ใจนะครับสิบห้านิดๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีการขยับขยายถ้าเกิดว่ามีมีคนตอบรับเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าคิดว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่าความพร้อมนะครับที่สามารถที่จะต่อยอดได้นะครับแล้วก็มี impact นะครับกับเศรษฐกิจในระดับประเทศได้มากที่สุดเนี่ยคือสิ่งที่ เรามองเอาไว้นะครับเป็นเป็นเป็นเกณฑ์หลักๆนะครับแต่คิดว่า อย่างไรก็ดีเนี่ยผมคิดว่า เรื่องของการ เป็นผู้นำในด้านการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องของความพร้อมไม่พอเนาะมันคือคือเรื่องของความตั้งใจด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนที่เรามาเจอ ผู้เข้าสมัครเยอะๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันเยอะมากๆจริงๆเนี่ยเราคงมีการสัมภาษณ์คัดเลือกแล้วก็ดูความมุ่งมั่นตั้งใจของแต่ละหน่วยงานด้วยครับ
จริงๆ ถ้าเราพูดถึงหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมความพร้อมในอนาคตก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็อาจจะบอกได้ว่าตอนนี้ก็เป็นกระแสทั้งหน่วยงานรัฐเอกชน หรือแม้แต่ว่าสำนักที่เขามีการอบรม แต่ว่าหลักสูตรนี้ครับเราจะปรับบริบทในเรื่องของการมองอนาคต แล้วก็เน้นในเรื่องของการตีความในเรื่องของตัวดิจิทัลเทคโนโลยีเป็นหลัก เพราะฉะนั้นพอเวลาเราตีขอบเขตให้มันมีความเฉพาะมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับสิ่งที่มันกำลังจะสะท้อนภาพก็คือเราจะเจาะประเด็นไปที่ตัวดิจิทัลเทคโนโลยีว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กับเรื่องอื่นๆยังไง แล้วการที่เรากำลังจะตีความในมุมเทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเราพูดถึง Foresight ทั่วๆไปนะครับเขาอาจจะเน้นในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมบางเรื่อง นโยบายบางเรื่อง แต่พอเราบอกว่ามันเป็นดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยพอเราตีความเบื้องต้นได้แล้วนะครับการที่จะไปใช้คำนี้แล้วกันนะครับบิดมุมมองว่ามันจะไปกระทบกับอุตสาหกรรมอื่น หรือว่าหน่วยงานราชการที่มีบทบาทแตกต่างกันในลักษณะไหนเนี่ยมันจะเห็นภาพที่เข้าใจเบื้องต้นในทิศทางเดียวกันแล้วมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะจูนเรื่องของตัวการขับเคลื่อนบทบาทและทิศทางในการเอาดิจิทัลมาใช้ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ นอกเหนือจากนี้ครับก็จริงๆอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นจุดจุดอ่อนของเรื่องของตัวกระบวนการที่เป็น Foresight ส่วนใหญ่เวลาเราอบรมกันก็คืออบรมเสร็จแล้วเราก็รู้เครื่องมือแล้วเราก็แยกย้ายกันไป แต่ว่าในหลักสูตรนี้เราก็เน้นในเรื่องของการที่บอกว่าเราอยากจะสร้างเครือข่ายจริงๆ เราอยากจะให้เกิดบรรยากาศของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอบรม แล้วเราก็อยากที่จะคงเครือข่ายของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยครับไปรุ่นสู่รุ่นเรื่อยๆ พอท้ายที่สุดแล้วก็คือการที่เราได้ข้อมูลมาคุยกันมาแชร์กันมาแลกเปลี่ยนกัน รวมไปจนถึงแนวทางในการที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปประยุกต์ใช้และก็สร้างประโยชน์กับองค์กรครับ
ก็ดีครับว่าจุดจุดแข็งของหลักสูตรนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวนะฮะเรามีการสร้างเครือข่ายพันธมิตรนะครับให้เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วรวมไปถึงเราพัฒนาตัวเครื่องมือสำหรับที่จะตรวจสุขภาพองค์กรด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยหนึ่งเนี่ยพอเข้ามาเรียนรู้แล้วเนี่ยนะครับท่านเองเนี่ยท่านก็สามารถที่จะใช้ตัวเครื่องมือเหล่านี้นะครับในการที่จะทำ strategic foresight ในอนาคตได้ว่าทิศทางในอนาคตของธุรกิจเนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างไรบ้างนะครับ การแชร์ร่วมกับพันธมิตรนะครับกับเครือข่าย networking เนี่ยนะครับทำให้เกิดการขยายวง นะครับของของ awareness นะครับของการเอาเอาเครื่องไม้เครื่องมือของการแชร์ประสบการณ์นะครับองค์ความรู้ต่างๆที่จะได้จากการนำไปปฏิบัตินะครับเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะตรงนี้มันจะค่อยๆขยายวงนะครับ ผมคิดว่า ผลกระทบเนี่ยอันแรกเลยเนี่ยนะครับหน่วยงาน ที่เข้ามานะครับเป็นต้นแบบเนี่ยจะสามารถที่จะนำไปใช้แล้วก็สามารถจะปรับตัวนะครับทุกวันนี้เรามีบริบทของการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเทคโนโลยีของทางด้าน politics รวมไปถึงอาจจะ agenda ใหม่ๆนะอย่างเรื่องของ carbon emission ที่เข้ามาใหม่เนี่ยทำให้องค์กรเนี่ยก็ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้หรอกว่าโจทย์ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าการที่องค์กรเนี่ยสามารถมีความสามารถในการปรับตัวนะครับ แล้วก็ มีเครือข่ายที่แชร์นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับทำให้เกิดการขยายวงแล้ว Impact ในระดับประเทศเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นได้ครับ
ครับก็ตอนนี้หลักสูตรวันนี้เป็นเป็นวันแรกที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ จริงๆต้องบอกว่าที่นั่งจำกัดจริงๆนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็เริ่มมีเครือข่ายพวกเราแล้วก็กระจายออกไปนะครับ แล้วก็เริ่ม ที่นั่งเริ่มรอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อยากให้รีบติดตามนะครับ แล้วก็ท่านไหนสนใจนะครับ แล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับหลักสูตรนี้นะครับ ก็รีบสมัครได้เลยนะครับ ผ่านช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ของ ETDA นะครับ Facebook ของ ETDA Foresight Center นะครับ หรือจริงๆช่องทางของทาง ทริส เองนะครับ ก็น่าจะช่วยเราในการประสานในในเรื่องของการรับสมัครได้เช่นกันนะครับ ก็ สองสาม ช่องทางหลักๆนะครับ ก็วันนี้ที่นั่งร้อนมากๆแล้วนะครับ ผมคิดว่า อย่าอย่าลังเลนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่เป็นผู้ประกอบการอาจจะเต็มแล้วด้วยนะครับ
เออเออเต็มแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ผู้ประกอบการทั้งขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าภาครัฐหรือเอกชนยินดีนะครับ